สวัสดีครับ พบกับ Rock Gamer วันนี้เราเล่น Far Cry 3 เราจะมาล่าสัตว์กัน ก่อนอื่นนี่ ต้องเตรียมกระสุนอะไรให้พร้อม นี่ครบ เราต้องเตรียมพร้อมครับ อะไรอีกอะ นี่ครบหมดอะ ระเบิด ต้องมีระเบิด แหม นี่อะไรวะเนี่ย อะไรวะ นี่ระเบิด C4 ให้ครบ มา ไปกันเลย ไปล่า เป็นนายพราน เราจะไปล่า นี่เลย เสือดาว รถคันนี้มันก็ขับยาก ไปล่าเสือดาว เอ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ย หมี หมี ชนหมี ชนหมี อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ มันเสียวจริงๆ เนื้อหมี เนื้อหมี อ๋อ บังเอิญจริงๆที่เจอหมี ขึ้นรถขึ้นรถไปล่าเสือดาว แหม เห็นหมีไหม นี่หมีหมีหมี นั่นหมู เนี่ยเอ้ยเสือเสือเสือ เอ้ยแถวนี้มันสัตว์ดุร้ายเอ้ยเสือดาวเจอแล้ว หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยเอ้ยหาย อยู่ไหนวะ นั่นหมู แล้วเสือล่ะ แหม เสือหายว่ะ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ตัวนี้ไม่ได้แล้วตัวอื่น พุ่งเอาไม่โดน ไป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  เอ้ยไม่ใช่ยังไม่ถึง เฮ้ยตื่นเต้นว่าจะไปล่าเสือดาว เฮ้ยแถวนี้หมูเต็มเลย โอ้ no ต่อไปเราต้องลงเดินละ นี่ก่อนอื่นเราต้อง ขึ้นไปที่สูง ไปสำรวจครับ ลงดีกว่า ไม่บุกเลย ไปล่าเสือดาว เสือดาว เอ้ยมีคนด้วย เอ้ย
Hello, brother.
เห็นเสือดาว เอ้ย
Hello, brother.
Wait and see. We will be safe again.
นี่ต้องเก็บ อะไรเนี่ย เฮ้ย
My friend.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้ลอยได้ไงเนี่ย โอ้ไม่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 โอ้โห ไหนไหน เฮ้ยไม่มีอะไรข้างล่างด้วย เฮ้ย เฮ้ยทำยังไงกันวะตรงเนี้ยเนี่ย ได้ยินเสียงรถ โอ้พระเจ้าจอร์จโอ้ no เข้าป่าดีกว่า ไม่ทันเลยทันไหลละ เอ้ยหมู เฮ้ยเจอแล้วได้ยินเสียงแล้วอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ย อยู่ไหนวะ เสียงหนู อยู่ใสวะ มันอยู่ไหน ไม่มีเลยเหี้ยเอ้ย ไปไม่โดนหรอกไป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  อยู่ไหนวะกูจะหาเสือเนี่ย หมูมี เจอแล้วเว้ยปุ้ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยไม่โอ้โหเฮ้ย ไอ้สัตว์แม่งโหดว่ะ เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ย โอ้โห เสือเท้าโหด กูกลับมาแล้ว เดี๋ยวฆ่ามึงเหมือนเดิม อยู่ไหนอยู่ไหน นี่จะไปแค่แค้นนี่ แม่งเอ้ย จริงๆออกมาดิออกมา ออกมา ไหนวะไอ้เหี้ย หาตัวเจอยากแสบเอ้ย ออกมามาออกมามามา เฮ้ย ข้างบนน่าจะมองเห็นเยอะกว่านี้เนี่ย หรือมีหรือกระดิ่งดี มาปีนเขาเหรอวะเหี้ยเอ้ย ต่อไปต่อ นี่กูได้ยินเสียง เงียบดิเงียบ คิดไปเอง วันหลังคิดไปเองแล้วกัน กระโดดกระโดดโอ้โหไม่ นี่ โอ้มันช่างสวยงามจริงๆอยู่ เฮ้ยมันเป็น มีหมูมีหมูมีเสือวะ ไหนวะ หมูไหนวะเสือหมูอยู่ไหนวะ โอ้ยแล้วมันนึกจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยสูงสูง โอ้ยนิ้วซ้นโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยเฮียแม่งโหดหมูเฮียอะไร ดวนป่ะดวนนะ โอ้ยเฮียแม่ง อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ โหเฮียได้2ตัวเลยสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวเสืออยู่ในถ้ำ บอก เสือเดียวอยู่ในถ้ำเดียว เออ เฮ้ยมีอะไรด้วย อย่าโหเพลง หลอนว่ะ มันเข้าไงวะเนี่ยกระโดดกระโดด หมอบน่ะ เก็บหมดครับ เฮ้ยมืดน่ากลัวอยู่นานไม่ได้ อะไรวะ สัตว์เอ้ย โอ้ยหลงกูหลงทางเอ้ย มีเสียง ปืนพร้อม สเปนเซอร์ โอ้ไม่ รอบนี้จบเลย <coughs> ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ สภาพโอ้ย อันนี้แถมเมื่อกี้ แม่ง ฆ่ากูนี่รอบหนึ่ง เปลี่ยน เผาอุ้ย เผาเลยเผา แม่งเลยโอ้ยกูโดนเผาตามไอ้เหี้ย ไอ้แสด นี่ ไม่ เอาอีกตัวนึงเจอละมันดิ เอ้ยหายากเฮ้ย โอ้ยดีแล้ว ทำงานฝูงกันชิบหายหมด กูเจออีกละ เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่หนีอ่ะ นี่เสียงงูเหมือนกันที่หายเลย โอ้ยอยู่ไหนหมดอะสไลเดอร์สไลเดอร์ไอ้ ไม่มีใครอยู่นี่เลย โอ้ยที่นี่ไม่มีอะไรให้เก็บเลย ยิงนก ไม่โดนเฮีย มีหมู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  มีหมูมีหมู กูไม่เอาหมูเอาเสือ โหดร้ายโหดร้ายฆ่าหมูครับ ฆ่าหมูกูฆ่าหมู เสือเสือเสือดาว ตัวเดียวพอ มันหายากจริงเลย อยู่ไหนวะ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อยตัวที่สอง แม่ โอ้ยเหี้ยมี ไอ้สัตว์ วันนี้เราก็ขอลาเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย